มือถือแบบว่าอยู่หน้าหาน้องแบบ
เขาดาวไปด้วยกัน
เขาดาวไปด้วยกันสามสองหนึ่งบึมบัมบึมบัมบึมบึมตึมตึมตึม ที่เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดอร์คืนนี้ปักหมดเลยฮะ
ยังว่าแต่เตรียมพูดไปเอง
ใครที่ไม่ได้ ใครที่ไม่ได้ไปไหน
เรียบร้อยนะครับบอสบิ๊ก
ขอบพระคุณครับ
ครับ
กราบขอบพระคุณ
แต่เขาเก็บตังค์คนละร้อยยี่สิบก่อนเอาบัตรมาขายก่อน
ได้ ได้เก็บเลย
เกมแพงแพงกันนะเพราะว่า วี ไอ พี
อ่าบัตรวีเหรอ
อ๋อ วี ไอ พี ต้องเก็บแพงกว่า
<laughs> บัตรวี
บอสโจ
เมื่อแรกสีศิลปินเท่าสียูนาฮานคือเราลงเราเราลงเวทีสาวน้อยประมาณห้าทุ่ม ก็เลยว่าไม่จะไปไหนไม่ได้แล้วแหละคงต้องต้องเขาดาวหน้าห้านสาวน้อยเราก็เลย ก็เลยเฮ็ดล้อมคอกไว้ทำคอกโตเกียวไว้ข้างหน้ากันเด็กน้อยกันอะไรเพื่อความสะดวกสบายของการ
เด็กน้อยเราไปรบกวนคนอื่น
ใช่การศิลปินเราไปแล่นไม่แล่นไล่ ยูริจะสุบจะลุกชูมงไปไหมเนี่ย พระปอดทำยัง ปากที่ชมพู่อองต้องเลยเนี่ย อุ้ยทายาทโตเกียวอะไรเป็นแบบนี้ ขึ้นท็อปหนึ่งไหมนี่ ป้าด
คนชันเรืออวอร์ด
คมชัดเรืออวอร์ดไม่ใช่ลงมารับอีกบ่ลูก
วันนี้นะคะต้องต้องคลองไป
ตอนนี้น่ะเครื่องอันดับหนึ่งแล้ว พรุ่งนี้อาจจะตกมาก็ได้
ต้องประ
อาจจะไปรู้
ต้องประคองให้ถึงพฤษภา
ป้าดพฤษภาเลยเหรอ
แต่ไม่แต่ว่าไอ้
เหนื่อยอยู่นะ
หกคนเนี่ยถึงเก้ามกรา
มกราคมพามีนาเมษาพฤษภาเดือนห้า
เหมือนเก้ามกรานี้เขาจะประกาศว่าหกร่วมงานเดินแดงแล้ว
อ๋อ
จากเก้ามกราเป็นต้นไปก็คือโหวตเอาว่าไหนอยู่นี่
อ๋อ
แต่หนึ่งสองนี่อยู่อยู่ที่น้องอุ๋งอิงกับน้องยูรี
อ๋อเกือบเมื่อย ถ้าพฤษภาเนี่ยเมื่อยแล้วล่ะไปอำเภอก่อน
ภายในก็ดี ภายในก็ดีใจน้ำแต่ก็เชียร์น้องยูรีค่ะ
ผมยังไม่ได้ยิ้มแบบหมออันนี้ ครับแต่ว่ามือนี่แป้งเบอร์ยังครับเป็นเหลืองๆ โอเคครับ ครับผม บูเต้ปะครับนี่ น้องซี่เกียมมาบอมาจ้า ซี่เกียมหน่อย หอยสัง อยู่หันละลูกไปต่อมา ข้าดูแล บ้านเพื่อนนี่พี่น้องนี่บ้านเพื่อนนี่ หลังไงดีดี สวยน่ารักไปดูข้างหน้าก่อนไปดูข้างหน้าก่อนตาตีปะ พาไปดูบ้านน้องก่อนหน้าทางทางเข้าบ้านน้องนี่ ไปเดินชมบ้านนี่เร็ว เดินชมบ้านชมไรนี่ โอ้ยสวย บ้านสวยอุ้ยมีสันมีแบบว่าเป็นชั้นแบบว่า เป็นเทิบเป็นรอยเขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรชั้นลอยอ่ะเออแล้วมันมีข้างล่างจอดรถได้ด้วยหนึ่งคันสองคันสามคัน อันนี้ข้างบ้านนะครับ เอฟซีแบบมากางเตียนหลายๆพี่น้อง อลังการ ฮะเวทีอยู่โรงเรียนไม่ใช่หรอ ป้าสารภูมิอลังการมากนะที่ดูละ จ้า
โตเกียวมิวสิค
มา
วิดีโอนี่คือ
อ้าววิววิววิวบ้าน
บ้านน้องอิงครับนี่เป็นรถบอสโจเลยพี่น้อง โตเกียวมิวสิกยกค่ายมาเกียบเบิร์ดค่ายพี่น้องค่ะแต่คู่จุนี่กับคุณน้ำอุ่นนะครับผม คุณคู่จุนี่กับคุณน้ำอุ่นติดงานนะครับนี่เป็น น้องลีโอ อ่าจะถามบอสบิ๊กก่อนนะครับผม น้องลีโอสีว่าบอสียูจังใด ผมขั้นสาวเด้อครับพี่น้อง ต้องถามบอสบิ๊กก่อนโอ้รถตู้สามคัน โตเกียวมิวสิกขนทับมา บุกบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเอ้ยศาลพระภูมิบ้านเพิ่นอลังการยิ่งใหญ่แฮง
เครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่มันแบบบินบิน ได้อยู่สัก
โซดานะน้ำโซดา
<laughs> บ้านน้องพี่น้อง อันนี้สารภูมิบ้านน้องป๊าด มาขนาดนี้เหรอนาตี้
ใหญ่อีหลี
เนี่ยก็คือข้าวมันนี่สารภูมิ เบอร์มาก สุดยอดเลย นี่บ้านน้อง
บรรยากาศหน้าบ้านเลยเป็นตั้งมาล่ำแม่มันคือว่าตั้ง
บ้านเพื่อนนะอันนี้หัวงาน หัวบ้าน แขกกำลังมาพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งข้างหน้าปะข้างนอกหัวเราเนี่ยปะ มาจ้ามาเลยจ้ามาถ่ายอยู่คันแท้นี่มาจ้า เอาอยู่คันแท้สวัสดีครับ มามาถ่ายคันแท้นี่มาเร็ว เอามาถ่ายกับไข่ตี รถต่ำเด้อ
ก็เลยยืนขั้นเทพคนเดียว อันนี้
อะไรครับระวังตกเด้อ
อ่า เป็นร้าน
ตกคันแท้ไงปังงาง
ส้มตำชาบู
เขาก็คือของไทยเขาเนาะ
ส้มตำชาบู
ขอบคุณครับหมอลำอยู่แสบบ้านอยู่คุณตี เขาอยู่วัดเหรอ รถต่ำเขาบ่นี่
น่ากลับมาข้างในนะครับรถ
บ้านรับหมอหน้าคนไทยมาไทยกันแท้ จะหัวได้ป่ะนี่ เอาน้องอะไรนี่
อาลี
น้องอลิสน่ารักจัง
วันนี้นะครับไม่สอดแจ้งไม่กลับนะครับ
หน่งสอง
ผู้ใหญ่บ้านฟินึแลนด์บอกแล้วครับผม บอกตอนไหนใช่ไหมครับ
ต้องกดต้องกดยังไงต่อ
ผมเนี่ยครับบอกเองครับ
เดี๋ยวเอาลูกหนึ่งลูกลูกไม่ยิ้ม
แล้วก็ แก้ว
ทำไมดูไม่ยิ้ม
แล้วก็ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกมาอีกประมาณสิบคันรถนะฮะ เราก็ต้องเป็น
อ่ะ ลิมาลูก
เจ้าบ้านที่น่ารักนะ
อลิส
ยิ้มสวยค่ะ
ฮะ
หนึ่งสอง
เป็นสองวงเจอกัน เขาดาวเข้าดาวไปว่าอย่าง
ขอบคุณขอบคุณครับ
ถ่ายน้ำเนี้ย
เขาดาวนี่
มาครับผม
จำได้ป่ะเนี่ย
เขา
คุณคุณอยู่
ที่ไม่ใช่ตัวเอง
คุณแม่
เห็นอยู่ใส่เหรอ
อ่า
ลูกโกดังอะไรมือเปิดโกดังไปนอนอยู่หัน
โอ้
เขาดาว
ใช่แน่ละ
คือเติมขวัญ
กูดังปีเมื่อกี้น่ะ
โอเคได้
ดีอยู่พุ่นละ
คน
อ่านะครับ
ไล่ไล่
กูกันหูกัน
อบอุ่นนะครับอบอุ่นนะครับตอนนี้
ไล่สดเด้อ
บอสโจโยมุนินนะฮะ ก็กำลัง
ขอบคุณค่ะ
เอาคือมีคือมีผู้อย่างนั้นนะตี้อย่างนั้น
รับประทานอาหารเป็นบรรยากาศสบายสบายพี่น้องท่านไหนที่มาถึง
เอ้า เขาส่งอะไรเขาดาวเขา
มา
แล้วนะครับ
ให้เราหรือเปล่า
เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ
โรงอาหารของเราอยู่ที่ด้านหลังนะครับ
หน้าบ้านน้อง น้องเราแขกอยู่ครับครับ
เดินเข้าไปได้เลยนะครับน้ำดื่มก็อยู่ในถังนะฮะ
มายางเด่นชมวิวบ้านน้อง ระวังรถเด้อ ถ่ายรูปบอกมามามา ยางรถต่ำมาอย่างดอก
แบบสบายสบายชิวๆเลยนะครับผม
เข้ามาเข้ามาก่อนครับเข้ามาก่อน
สุดยอดมากครับวันนี้ เป็นประวัติศาสตร์นะฮะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่วมกับโตเกียวมิวสิกบ่ได้ปะทะเด้ ถ้าปะทะมันต้องคนละวงนะ
มาบอก มาบอกคืองานสอยดาวเถอะ
อันนี้ก็ นกครับวงเล่นด้วยกันนะครับสอดแจ้งนะฮะสนุกสนานแน่นอนนะฮะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แสงแดดดีเลยนะจ๊ะ
จ้าเข้าไปท้ายหมองมันนี่อันตรายบอก ฉันกับบ่ได้ตั้งใจมาถ่ายฉันตั้งใจมาชมวิวก็เลยอันตรายรถต่ำ มาให้มันให้มันถ่ายให้มันกันนะ โอ้ยเนาะ ได้บ่
ขอมาจากหลุมนะครับ
มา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  คือบ่ใส่เสื้อกันหนาวมา เออ ขอบคุณครับผม
ค่ะ เดี๋ยวก่อนโอ้ใจ
โอ้ลมพัดดีมากดีดีมาก ขอบคุณครับผม
ตายถ้าลูกพระเจ้าไม่ใช่เพี้ยนอยู่ตลาดวรรณการจันทบุรีตายแท้เลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเนี่ย ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ โอ้ยคันเทนาพระบารัก สวัสดีครับผม เอามาไก่แท้
ขอบคุณครับ
อ๋อคุณอุดรธานี คุณอุดรหล่อมาก มาครับใครจะถ่ายครับเชิญครับมาเลยครับเชิญ เชิญเลยจ้า คนสวย น้องอะไรเนี่ย
แพรว่าค่ะ
แพรวา จ้าขอบคุณนะครับไปเฮายางตัวเฮา
ผมเนี่ยครับ
โอ้ของเจ้าดี มามามา ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมบรรยากาศ หนทางพี่น้องผ้ายางเบิ่งก่อน นี่นะครับอันนี้ทางบรรยากาศดีร่มดีทวนทวนที่ดีเย็น
บรรยากาศดีเนาะบ้าน
เย็นเย็นสบายจ้า
เย็นสบาย บ้านใครนี่บ้านป้อมยามไหมนี่
โอเคดีเลย
ป้อมยามไหมนี่โอ้ยเนาะ ทีมงานเราตัวตัวเกี่ยวมิวสิกคือว่า มันจะมีที่หนีบดิ แบบไม่ต้องหนีบประจำแม่มันจะเป็นไอ้
โอ้มันเป็นแม่เหล็กดีๆเลย ทำได้
หรอ มันจะไม่ขูดสีเขาหรอ
บอก มันเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กที่เป็นซับกระดาษนะแม่
อืม
เขาติดกันเยอะแยะ เลยทำให้เอาไหม
มันเวลาเวลามันเปลี่ยนคำมันก็ปั๊บปั๊บเลยแหม่
แม่เขาก็แกะเขาก็ เด็กดูดด้วยใช่ไหม
โรงแรมเราไปโรงแรมเราไกลไหม เก้ากิโล
โอ้ยเบิ่งเจ้าของ
สวัสดีครับ <laughs> เห็นตอนนี้อันเห็นตอนนี้ที่อันเฟซบุ๊กอันมอนั่นดูดน้ำอยู่หัน
หรือแต่หนาวอยู่
ประชุมเรื่องอะไร เออพูดเลยสิพูดเลย ชุดเรามีชุดอะไรบ้างวันนี้ชุดอะไรเป็นหลักสีอะไรเป็นหลักคะ สีอะไรที่มีมีมากที่สุดในในในบรรดา
มีสีสันไหมพวกพวกผู้ชายอ่ะ ไม่มี มีไหม
มีแต่ขาวแล้วบอกกองก็ยวนบอ สมามใส่ ไอพี่น้องผมฟู สรุปเอาสีอะไร โหวตเลยมาสีเอาสีโหวตเอาประชาธิปไตย หรือจะเอาสีรวมมิตรบอก
รวมมิตรก็ได้แต่ว่าอย่าซ้ำกัน สีสัน
เอาคนละสีที่ว่า
แต่บอสสีดำแล้วนะ
ให้ให้ดำน้อยที่สุดได้ไหมเพราะว่าบอก
เจ๊ก็เงินก็สวยนะ
แดนแดนจะให้ขาไหมหรือว่าจะให้ใส่เหมือนกันหมดเลยแดน
แดนเหมือนกันหมดดีกว่าเพราะมันเป็นเป็นเป็นเพลง ให้เป็นแดนคือแดนแดนคือแดนเลยไหมเพราะแดนจะอยู่ขอบอยู่แล้วจะไม่ได้จะไม่ได้มาอยู่ตรงกะไอ้ขอบสามสาม มันจะได้ปิดปิดสวยๆ
ว่าอยู่อ่ะมีบ่มีสีสัน
หาวิธี
ใช่เป็นธรรมชาติแล้วอยู่หน้าหาดเป็นชุดธรรมชาติแล้ว
สบายสบาย
แล้วเตะสะดวกแล้วสิทธิส่วนบุคคลแล้วนะ
แต่ก็ดูดีอยู่เด้
ใช่เสื้อกันหนาวด้วยนะลูก
ชุดลำลอง
เสื้อกันหนาวกันอะไร
ดูดีนิดนึงนะ
หมวกอะไรที่มันจะไม่ไม่สบายอ่ะพวกนี้พวกนี้งานเรารออยู่ เอาพอประมาณพวกนี้เราก็ เต็มวงใหญ่
เป็นตะหมอกเย็น
มือมือนี่มือนี่ก็เรียนอยู่อันศรีสะเกษเพื่ออย่างไรตี
ป้าเมียเปิด
ปางอะไร
ชื่องานอย่างนี้เขา
ปางหุง
ปัง ปังหูอะไร
ปางอุงมันอะไรอีก
ปังกูมั้งปังกูแถวนี้ใกล้ๆกันนี่แหละมั้งใช่ไหม
เก้าสิบกว่าโล
ปางหุงอยู่เหนือ
ปางกูบ่
ครับเก้าสิบโล
มือนี่เรียนอยู่ปางกูพี่น้องไปเด้อเต็มวงใหญ่ปางกูนะครับ เออเบลอยู่
ต้องทำสูง
เออสวยอยู่นะ
เป็นวันที่หนึ่งแล้วหรอเป็นมกราแล้วหรอ
สีขาวมีแต่คนบวชสีขาวหลายหลาย เอาหลากสีซะบ่มันเพื่อเราคนกับผมขาวเอาหลากสีล่ะ เอาหลากสี
สีสันรับปีใหม่ สดใสตาติ้งโหน่ง
ที่เดินทาง ตอนลงรถ
ปางกู
กล่อง
ไทยรัฐทีวีป่ะ
เวทีเราไหมเนี่ยพรุ่งนี้
ของเรา everything is bears
บ่ไก่มันบอกแต่นอนนี่
หมายว่าที่นอนนี่แล้ว
เก้าสิบโล
อะไรกันก็คือว่าที่สอดแจ้งจ้ะ ก็ตื่นเที่ยง
น่าจะไม่ได้ซอดหรอก ดูก่อนครับสถานการณ์เพราะพรุ่งนี้ก็หลายอย่างเลยนะ
อืม
เวทงเวทีบอกกิ่งไม่มีสคริปต์ไม่ไม่ยืนไม่หยังไม่ อันตรายอยู่
ต้องสิว่า มีอยู่ไรอย่าง
ประมาณลากับประมาณเพราะแต่เมื่อคืนนี่แป๊บเดียวยังผูก
กำลังพอดีกำลัง
ไปแค่หนึ่งถุบ
น้องบิ๊กเมื่อไหร่จะมาฟินแลนด์ไปฟินแลนด์เดือนมีนา
แต่ว่าก็ไปแล้วไปพักเขาแล้ว
หนึ่งกลมเท่ากับตลก
แสดงที่เฮลซิงกิสิบสี่มีนาครับ
ถ้าสองกลมโวยวาย
สิบสี่มีนาที่เฮลซิงกิ
สามกลุ่ม สลบแล้ว
อุ้ยผมยาว สิบสี่มีนาเฮลซิงกินะครับ
ถ้าเป็นตลกอยุไรกันไปเป็นตาบอ
สิบสี่มีนาเฮลซิงกิ มีก้องวายุมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีเจนนี่นะครับ ประเทศฟินแลนด์รอเลยนะครับ ปางกูบ้านผมมา
แล้วก็แขกรับเชิญอีกคนนึง
ปางกูมาเลยปางกูมาเลยทักแชทเลยพรุ่งนี้ ห่างกันเก้าสิบโลหรอ ห่างกันเก้าสิบโลครับพี่น้องใครคิดว่าน่าจะ มวนอยู่วันที่หนึ่งเพราะว่า
อันปีใหม่
หมอลำมันมีหมอลำประสู
ไม่รู้สิ เขาคนไหนจ้างมันต่ำหน่อย
เอาเขาเขาจะมาสิเงิน เจ้าอื่นเขามาสิเงินเฮา
เขามา
เขาชื่อ
เขาดังกว่าเขากับสิมาตัวเกียวหรอกก็ไม่อื่นนะก็จ้างมาเดิมแมวหมายว่า อืม
มีตลกไหม
ไม่มี
แดนเซอร์
เรียนเองแล้ว
แดนเซอร์จะจะทีมกับโบท
จองบอก
ทีมกับ สองทีมมันคือเดน
เล่นตัวเราเองเลยเฮ้า พอเกี่ยงอยู่อยู่
ยี่สิบยี่สิบสี่
เอาไหนบ้านไหน
แฟนปอกกี้มาเมื่อไหร่
จะไปหมายถึงว่า
ปอกกี้แฟนปอกกี้มาเมื่อไหร่
หรือว่าให้ใส่เสื้อเงิน
แฟนปอกกี้มาเมื่อไหร่
ใครเนี่ย
เอาเงินดีกว่า
มันจะเสี่ยงกับบอส
ไม่มันมันมันจะไม่เด่น ใช่เพราะปกติปกติก็ไม่เด่นอยู่แล้ว
ใคร
วันนี้ต้องซื้อตั๋วซื้อที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
ไป
ฟุกฟุกเอาดำน้อยๆเออเอาแจ็คเก็ต
เอาน้อยน้อยน้อยที่สุดสีดำอ่ะ
สีดำน้อยที่สุด ทุกคนแหละสีดำน้อยสุด เพราะ
โอ้
ยูรีแกยูรีชุดขาวแล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตน้ำเงินตอนนั้น
คีย์เพลงโอเคแล้วเนาะลีโอมาถึงยังเนี่ย
กางเกงขาวอันตัวใดครับ
ลีโออยู่ไหนลูก
เป็นยีนหรือเป็นอย่างของยูรีก็ได้
เปลี่ยนแผน
อะไรนะ
เคยเห็นหนูใส่สีขาวอยู่
ยัง
กัน ว่า
ฟ้าสีแกมเสียงหนามากเสียงชายแท้เวอร์
อืม
มีอยู่ดีเอามาบอ
ชายล้วน บ้านลูกสาวนี่
ไปเช็คเบิ้ง
เช็คเดี๋ยวสิไปเช็ค
ไม่ควรใส่สีดำขางานมงคล อ่ะ
ไม่เคย
ไม่เกี่ยวหรอก
ครีมของเขา
เป็นตรีมเป็น
มันเหมือนมันเหมือนงานแต่ง
มันเป็นแฟชั่น
เลิศมีบอก
พี่น้อง
ที่สองเจอซี่บอก
มงคลในใจเนี่ยละ
เออมงคลมันก็อยู่ในใจ
อยู่น้ำสีดอก จ้าเอาสวัสดีครับ <laughs> ป๊าดแต่งตัวสมเหมือนกำนันมาก ให้กอดในเด้อคนขับรถให้นางแต่ก่อนมาสั่นได้ครับมามามากอดพี่กันสาวกันฟินแลนด์ พี่กันฟินแลนด์ เข้าไปเบิ่งเขาเทิงบาลตีเข้าไปเบิ่งบรรยากาศเทิงบอก เอ้ากูไม่นี่ จะไปดูข้างบนอ่ะบรรยากาศข้างบน ไปดูชั้นสองดีกว่า หลังบ้านหรอ เราไปดูชั้นบน ฮะ กูจะห้างแตกบ้งมา โอ้มันยังไงเจ้าหรอเนาะ โอ้
งานข้างบนนี่หรอ
ลงครัวคุณแม่สวัสดีครับ เมื่อยบอ ฮะ โอ๊ตเอา เรียบร้อยแล้วคุณแม่ อร่อยมาก ซื้อตู้เย็นมาฝากตู้เย็นน้อย <laughs> เนี่ยพี่น้อง อยู่บ้านน้องสวยๆ แต่ผมค่อยเพิ่งมากตอนนี้
มึงยอง
หัวหยองผมเพิ่งแห้ง หมุนลงมาดิกูหักแตกมาตีเอ้ย
ไม่เสียวอยู่นะนี่
มันอยู่ไหนวะกูยังลงทุนอยู่ปั๊บถ้าเมามาเนี่ยตายค่ะ
บ้านพี่มิน ตรงเฮลิคอปเตอร์ไหม
ใช่แต่มันมันอันนี้มันเป็นเป็นโยโย่ไหมนี่เป็นโยนโยนมันนี่ฉันมาอยู่นี่นี่
มีสั้นกว่า
น้องมันสั่นมันจ่อมันสั่นเว้ย สวัสดีครับผม เชิญจ้ามาเลยจ้า ตัวจริงยิ่งกว่านิยายจ้า มาครับผมเอาไปเลยไทยไห่นะ
อ่ะแม่ได้เห็นไหม เดี๋ยวเราผัดกันเนาะโอ้ยไอ้กอดเนี่ยน้องเล
<laughs>
ย โอเคมาก็ถ่ายให้เอ้ย
ครับผม สวัสดีแจ้งปะเนี่ย
รัก
ว้าย
รักนะจ๊ะติดตามตลอดเลย
จอดที่แล้ว ตามดูตลอด
น้องนาริตาน่ารักน่ารักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณอ่า
มามามาสุดท้ายลมพยาบาลแรก
ครับผม อยู่บ้านแล้วแล้วมาหัวถือกันนี่เด้อไอเด้อเจ้าสินั่นเด้อเก็บมาอีกมา โอเคขอบคุณครับผมหลังบ้าน
สื่อสาร
ไปหลังบ้านห้องไปชมหลังบ้านดู ชมหลังบ้านดูสวัสดีครับผม ชมหลังบ้านสวัสดีครับสวัสดีครับ หลังบ้าน อ้อมบ้านอันนี้หลังบ้านกับมีหมองสอดที่พี่น้องนี่ สอดข้างหลังเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ฮะ
หรือว่าอันนี้แล้ว
ครับเดี๋ยวคืนนี้เสียก็กลับครับ
นี่เหรอ ฮะ เราไปจู้บ่ เอาเด็ก เอาเจ้าอื่นมาได้จ้า
นี่พี่น้องบรรยากาศ ฉันเราจะไปแต่งตัวแล้วพี่น้องไปแต่งตัวแต่งนั่นแต่งนี้แล้วเตรียมตัวขึ้นฮะ
ทยอยไปได้เลยนะฮะ
ไม่ยังละสู ป๊าดยูทูบเบอร์
เพื่อการจราจรทางออกจะได้ไม่แน่นกันอื้อๆนะฮะ
ศิลปินเขากับมาหน่อยแล้วนี่ โอเคแล้วบอสสุดนะโอเคแล้วบอ
เขาเออเขายังไม่ให้
เพลงอะไร อับ ก็เพลงนี้เขาเล่นได้ ใช่ ก็ครูบิกกี้เป็นคนให้ร้องเพลงนี้ น่าจะน่าจะโอเคสุดแล้ว เพราะเขาเล่นเป็นแบบ เขาไม่ได้เล่นแบบเออมันคนละอันกับเรา แต่เยอะอยู่ ยิ่งเพลงแนวของแดนเซอร์เราอะไม่น่าเลย ที่โจโจ้หน่อยแฮงเพิ่นเล่นเป็นแนวโอรานอ
สรุปเสื้อผ้าเป็นสีสันเนาะ
ดำน้อยๆดำ
ซีสัน
สีสันดำน้อยๆเด็กๆสรุปเสื้อผ้าเป็นสีสันดำน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
สีสัน
แดนเซอร์ใส่ชุดแดนอยู่แล้วไม่เป็นไร
สีอะไรก็ได้แต่ไม่ไม่ค่อยไม่ต้องไม่ต้องดำมากอ่ะ เพื่อความสว่างไสว ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เพลงนั้นไปเลยถ้าถ้ามีเวลาถ้ามีเวลาเปลี่ยนค่อยอันนั้นจะต้องต้องดูดู
แบ่ง
หรือแบงเอาละ
สคริปต์
สคริปต์ไม่น่าไม่น่าได้ลงไปเปลี่ยนหรอกชุดเดียวทั้งงานเลย
ไปไปอาบน้ำพี่น้องอาบน้ำเป็นตัวตั้งยัง
เพิ่งขึ้นจากห้องก่อนซี
สี่ทุ่มยี่สิบ
ห้องประมาณ
ลงห้าทุ่ม
สามทุ่มครึ่ง
ว่าสามครึ่ง
พรุ่งนี้ปางกู ปางกูพอเตอร์ยังนี่ สิเดพอเตอร์เป็นยีปอกี้
อยู่เรื่องเลย
พอ ปอกี้บอกว่าโอ้ยน้องเขาจะถ่ายคลิปแล้วยัง
อันนั้นล่าอันล่าสุดล่ะ casting ล่ะ
เอาไอดอล นะครับ ยูทูบเลย
พอ casting ได้ไหมนี่
ตอนนี้ไม่ต้องคิดก็ทำนะครับ
น้องบิ๊กมาโอซาก้าไหม
ตามแบบ
ไม่แน่ใจเลยครับยังไม่รู้แผนเลยตอนนี้มีแต่ตั๋วเครื่องบินแต่ว่า ไปญี่ปุ่นนี่ไม่รู้แผนเลยเดี๋ยวจะพูดอีกทีนึงนะครับเพราะว่า ให้มันเสร็จจากเวียดนามก่อนตอนนี้เนี่ยไปลายแห้งพี่น้อง
มีคนรู้จักมังคุดกันนะฮะสนิทกันมากเลยฮะโดยเฉพาะโทรศัพท์
ผมยาว แดนเซอร์ใส่สีทองที่เล่นรัดรูปมันก็โอเคนะคะ
ไม่ได้เอามา อันนั้นเช่าหรือเอามา
ชุดทองมาจากไหนอ่ะ
โอ้
ฮะ
คนอีสานนี่มา
เช่าร้านพี่บี้
ก็โอเค
อ๋อ เป็นสิ่งที่เรา นะครับยินดีต้อนรับนะฮะออกคนอีสานผู้คำหานะ ราตรีนะฮะ วันนี้คุณรัตนาพรก็
เก็ตเก็ต
ไปห้องกับปักพันพออย่างตัวห้อง
เดินแคทวอล์กอยู่
ไปห้อง
ทำไรฮะ
แยกย้ายกัน
อิ่มไปละ
จะซ้อมเพลงนะครับ
อิ่มหรือยังจ้า
อิ่มแล้วใช่ไหม ห่อไหมล่ะเอา ใครจะห่อก็บอก
อ๋อก็บอก
อืม
ว้า อิ่มจัง
กินว่าคันนี้ทำนะกิน โลละหาร้อย
ว่ามันว่า
นี่แม่นี่แม่
เสื้อครับแหม
โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาต พาเด็กๆไปแต่งตัวแต่งใจก่อนนะ พาเด็กๆไปแต่งตัวแต่งใจก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาขึ้นเวทีสามทุ่ม
แต่พี่อยู่คนเดียว
บ่มีคนอุ้มคนอาย ประมาณถึงหลังห้างประมาณสามทุ่ม อ๋อเดี๋ยวน้องจะแต่งตัวไปเลยแล้วก็ไปพักอยู่ตรงนั้นเลยสามทุ่ม ไปหาสามทุ่มพอดีละเนาะขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบแหม่
สิบแปดนาฬิกาเราจะมาส่งพวก
ลงสี่ทุ่มห้า
น้องดาวไม่ลืมด้วย
ไปค่ะ อิ่มแล้วก็เสื่อน
จะได้จัง
ไปไปไป
โชคดีนะคะได้หกสิบล้านค่ะ
สาธุสาธุสาธุ โอเคครับเจอกันเมื่อแรงครับผม เจอกันเมื่อแรงเจอกันเมื่อแรงโอ้ยเปิดไฟหลังงามได้เงี้ยเนี่ยเนาะ น้องบิ๊กสามีพี่ เออเดี๋ยวเขาให้กันเลยมันสิตกใจเพื่อจะตกใจ เปิดไฟแน่นะ
ไปให้ไหนจ้า เปิดไฟให้ไหนจ้า
นั่นแหละแม่เปิดอะไรสุดยอดเลยปักปักปักเกิดเลย
นั่นแหละมันเป็นสวิตช์
ตึ๊บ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 เออ
เป็นอะไรที่โชว์
กดปุ่มกลุ่มปิดอ๋อกลุ่มปิดซื้อที่บ้านที่เพจอุ๋งอิงเลยเด้อ กินเขาแล้วก็สิไปแต่งหน้าแต่งตัวตัวบาดนี้พี่น้อง เอฟซีมันดี ดีพี่น้องมันจะแบบมาไล่มาอย่างบ้าน บ้านนั่งนี่ก็สิด้วยแรงศรัทธาจาก เอฟ ซี แต่แรงนะพานำแรงบนเทงานนั่นแหละพี่น้อง ด้วยแรง เอฟ ซี แรงศรัทธานี่แหละศิลปินต้นแบบนี่ของ เด็กน้อยเยาวชนบ้านเรานี่มีความสามารถได้โอกาสจากบอสโจพ่อโจได้โอกาสจาก เอฟ ซี เพิ่นก็ได้บ้านหลังใหญ่หลังโตสมเพิ่นทำงานสมเพิ่นเสียงดีล่ะ สมความสามารถเพิ่นอืม รออะไรอะตี้
ขารถไฟเลย รถตู้สองคันนี้ออกก็ยังไปกันหมด
เห็นน้องก็ไปแต่เมื่อยถ้าน้องอยู่ดอกพี่น้องเอฟแขกเบิดมือเป็นเป็นบ่ได้นอนคือสภาพฉันมาเนี่ย
เตรียมตัวค่ะ
ฉันก็จะเตรียมตัวขึ้นกันแล้ววะ
ตัวตะตลาด มันจะมีเก้าสิบห้า
โตเกียวขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบครับ ร้านข่อยก็เกิดร้านร้านข่อยเกิดจะตั้งชื่อว่า ทิติวุฒิ เป็นผู้ยิ่งก็ใส่ชื่อทิติบัน เลิศชื่อนี้มันเลิศนะใครชื่อทิติวุฒิจะเลิศมากไปตั้งซะ ไปเปลี่ยนเลยก็ได้
เปลี่ยนสิปฏิวุฒิ
แต่ว่านามสกุลไม่เหมือนกัน
ทิติวุฒิศรีวิชาทิติวุฒิไพซิล ทิติวุฒิศรีวิชา ทิติวุฒิเมือง
จะปวดหัวอยู่เลยค่ะอยู่ร่วมกัน
นายทิติวุฒินายทิติวุฒินายทิติวุฒิ ใครรับยาบ้าง
เป็นโรงพยาบาลพร้อมกันหมดเลย
นี่น้องอุ๋งอิง
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
วันที่งานของเราวันที่ห้านะครับก็เรียนเชิญเหมือนกันนะครับ วันที่ห้า ห้า มกราคม เชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี ไปที่บ้านหนองไฮ ตำบลพระลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นถนนเลี่ยงเมือง
อ้าวอยู่บ้านหนองไห้บอก
เมียนจ้า ขึ้นบ้านหนองไฮ บ้านหนองไฮตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ถนนเลี่ยงเมืองวัดทุ่งเศรษฐี อู้บอกแล้วก็สั่งโปรตุเกสเท่าไหร่กว่า <laughs> เดี๋ยวเราบอก เอามันก็ไปคือเขาเลย จับจับจับบ่นี่
เล็บแมนไม่เหมือนเท่าไหร่หรอก
เท่าไหร่
มันฟอนต์เดียวกันเนี่ยไม่แปลกใช่ไหม
ตามีคนตุ้ม อาย
เปลี่ยนฟอนต์ดีไหมมันเกินไปไหม อันนี้ไหม มันเกินไปหรอ
เกินอยู่ แต่มันกับบุหูดอก มันไม่ของเองนะ
ช่อง
เปรียบอยู่ เปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยน ธนู ทำโปรเตือนกล่องโจรทะแนงานบุญเข้ามาที่หาแหม่เป็นไล่ตังว่าอัน เลี้ยวซ้ายแหม่ ป้ายกล่องโจรเลี้ยว
ตรงไป
สวยจังไหนวะ เออมันเป็นป้ายต่างกันบอ งานขึ้นเสาเอกเสาพิเอ่องานขึ้นเสาเอกโทนบอแล้วก็เลี้ยวซ้ายแหม่ พอสติทางทางสิติดหน้าปากซอย แมนทางเห็นประตูเห็นทางเลี้ยวซอยบอ ตรงเดือเสียเขาบ้านบ้านมองมองดินไม่เท่าไหร่เออแมนบอสิตับอบอสิปักมันปึ๊กไปแล้วก็เวลาเขาขี่ผ่านเขาจะเลี้ยวซ้ายถือนะ จ้า